สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เด้อ <coughs> เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ สวัสดีคุณดาวครับ <coughs> สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อ สวัสดีคุณน้อยบุญศิลป์นะครับคุณแม่สวัสดีครับ <coughs> มาจ้ะมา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  มาช้าแต่มานะ <laughs> มาช้าแต่มาเด้อพี่น้องนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ เย็นๆน่านอนนะครับคุณแอปเปิลมาแล้วจ้าสวัสดีสวัสดีครับจะนอนแล้วจ้า <laughs> รัฐบาลประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่จ้า ชุดนี้จะเป็นเลขสามตัวนะครับจะเป็นเลขชุดเดียวกันกับเลขในซองนะจ๊ะ ซองผมเปิดพรุ่งนี้นะครับซองผมเปิดพรุ่งนี้ในซองจะมีตัวฟันนะครับในซองจะมีตัวฟันหมัดเดียวสามตัวนะครับเนาะผู้ใดถามมืออื่นก็ได้พี่น้องสำหรับใครที่ ใครที่ทนไม่ไหวนะครับอ่ะเบิง ชุดสามตัวไปก่อนพี่น้องนะครับในนี้จะมีชุดสามตัวซึ่งเป็นเลขเดียวกันกับเลขในซองนะจ๊ะเปิดให้ก่อนทุกคนเปิดให้ก่อนนะกลัวทุกคนแบบไม่ทันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครต้องการเลขหมัดเดียวนะผู้ใดต้องการเลขมัดเดียวให้ทักแชทผมมาพี่น้องนะครับผู้ใดต้องการเลขมัดเดียวรัฐบาลเมื่ออื่น ให้ทักแชทผมมานะจ๊ะเนาะ อ่ะสามตัวรัฐบาลจ้าทุกคนสามตัวรัฐบาล ตัวแรกนะจ๊ะ ไก่ให้พี่น้อง <coughs> ตัวแรกนะครับตัวแรกนะจ๊ะทุกคนอ่ะตัวแรก ตัวแรกเป็นเลขแปดจ้ะ ชอบฟังอาจารย์เต้เว้ามวน <laughs> ขอบคุณครับอ่ะตัวแรกเป็นเลขแปดนะทุกคน เลขที่ออกสันได้ว่าปะทู สิบ่ออกอีหลีบ่ <laughs> ออกได้แม้เนาะนะครับออกได้แม้สมพรปากพี่น้องเอ้ยนะครับช่วยกันภาวนาเนาะช่วยกันภาวนาเมื่อนี้นะครับเรียกนะครับถ้าเลขชุดนี้นะไม่โดนใจทุกคนผมแนะนำพี่น้องนะ ผมแนะนำนะครับจบไลฟ์สดนี่พี่น้องกราบหัวบนนอนนะครับขอพร นะครับขอพรให้ฝันได้เลขดีๆนะครับเลขดีๆเลขปังๆเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> คืนนี้ฝันกันยาวๆนะครับคืนนี้ฝันกันยาวๆนะฝันพรุ่งนี้บ่ทันนะครับคันที่ฝันเอาเลขรัฐบาลมื้ออื่นบ่ทันครับผมนะรัฐบาลสามตัวตรงจ้ารัฐบาลสามตัวสำหรับ อ่าสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับรัฐบาลตัวแรกเป็นเลขแปดนะจ๊ะแปดอะไรเอ่ยทุกคนชอบแปดอะไรพิมพ์มาได้นะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะจ๊ะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมนะผู้ใดมักแปดอีหยังพิมพ์มาพี่น้องเนาะ <coughs> นะครับอ่ะแปดอะไรเอ่ยแปดอีหยังเนาะแปดอีหยังเนาะ คนบ้านไหนคือว่าอีสานมวลแท้นะครับ <laughs> คนบ้านเฮาครับคนบ้านเดียวกันคนอุดรจ้า อ่ะแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เป็นเลขสามตัวนะทุกคนเป็นเลขสามตัวนะใครไม่ทันเลขอะไรตรงไหนบอกได้เด้อ ผู้ใดบ่ทันเลขอันใดบอกมองใดถามได้พี่น้องทักแชทผมไปนะครับทักแชทผมไปเด้อ นะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเอาทันบ่ล่ะ ทุกคนจะทันไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับเป็นเลขสามตัวนะ สำหรับใครที่อยาก สำหรับใครที่อยากเล่นแบบ <coughs> สวัสดีอาจารย์เต้ยหมัดเมาสวัสดีป่ะโอ้ย <laughs> ท่านในเมาครับท่านในเมานะ อ่า <coughs> แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดอะไรเนาะแปดเจ็ดอะไรเนาะ <coughs> อ่ะทุกคน จิ้มแล้วนะครับหากทุกคนจิ้มแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าโคตรปังมาจากพิมพ์คำว่าแปดเจ็ดศูนย์ขอให้ทุกคนรวยๆ แปดเจ็ดศูนย์ขอให้ทุกคนโชคดีแปดเจ็ดศูนย์ขอให้ทุกคนปังๆนะจ๊ะ ผู้ใดบ่มักเลขชุดนี้บ่เป็นหยังพี่น้องนะง่ายๆแค่เลื่อนผ่านนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ <coughs> สำหรับเลขหมัดเดียวนะสำหรับเลขหมัดเดียวผมจะเปิดในซองในวันพรุ่งนี้เปิดซองในวันอ่าในมื้ออื่นนี่สิมีเลขหมัดเดียวเลขตัวฟัน แล้วก็เลขสามตัวตัวนี้แหละนะครับ ใครสนใจนะสำหรับใครที่สนใจสบู่เนาะเดี๋ยวแอดมินจะทักแชทไปนะครับ ใครที่พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวแอดมินจะทักแชทไปเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ <coughs> แปดเจ็ดศูนย์ครับผม <laughs> โชคดีทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนนะ นับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวผมปิดแล้วนะครับ นับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวผมปิดแล้วนะ นับหนึ่งจ้ะ นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคครับ แปดเจ็ดศูนย์นะครับ แปดเจ็ดศูนย์นะ มากบอพี่น้อง มากบอถูกใจไหมครับ ถูกใจไหม มากบอเนาะเอาจริงๆ เลขมันก็ ก็โอเคนะครับ โอเคอยู่ ผมมากอยู่นะครับ <coughs> ขอปังๆรวยๆโชคดีจ้า แปดเจ็ด อั้นแล้วค่ะ อืม ใช่ครับ แปดเจ็ด มันอั้นแล้วแหละนะครับ <coughs> อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมอ่าเลข อืม เลขป้ายทะเบียนนะครับ รถไฟไหม้ สองหนึ่งหกหก นะ หกหก นี้ไม่ต้องกลับเลย นะ บ่ต้องกลับยากพี่น้องนะ ประหยัดทุนนะครับ ประหยัดทุนพี่น้อง สองหนึ่งหกหก นะครับ มักจ้าคุณติมนะครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วทุกคนนะครับ อาบน้ำนอนก่อนพี่น้อง ฟันเอาเลขดีๆ งามๆก่อนมื้ออื่น <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> ครับ นะ ก็พอจะรู้ๆอยู่นะครับ ว่าเลขแปดเจ็ดถ้าปล่อยออกมามันก็จะประมาณนี้แหละ นะ แต่ผมเพิ่งรู้ไงว่าเลขสามตัวมันจะมาตัวนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับ โชคดีพี่น้องครับผม โชคดีครับ ไปแล้วครับ